นางสาววรรณา ตั้งเจริญจริง ผู้ช่วยกรรมการผู้จัดการใหญ่ สายธุรกิจ บริษัท สหวิริยาสตีลอินดัสตรี จำกัด มหาชน หรือ SSI นายนาวา จันทนสุรคน กรรมการผู้จัดการใหญ่ บริษัท เหล็กแผ่นรีดเย็นไทย จำกัด มหาชน หรือ TCRSS นางสาวนานากุล วุธรา ผู้จัดการฝ่ายสื่อสารการตลาด บริษัท NS BlueScope ประเทศไทย จำกัด นายวิธาน สันติชัยกุล ผู้จัดการฝ่ายทรัพยากรบุคคลและธุรการ บริษัท สยามยูไนเต็ดสตีล 1995 จำกัด หรือ SUS และนายชาตรี บุญญารัตนากุล รองผู้จัดการทั่วไป ฝ่ายบริหารจัดการ บริษัท นิปปอน สตีล แอนด์ ซูมิคิน กัลวาไนซิ่ง ประเทศไทย จำกัด หรือ NSGT ร่วมแถลงข่าวจัดกิจกรรมการแข่งขันเดินวิ่งการกุศล คนเหล็ก มินิมาราธอน ครั้งที่ 6 Thailand Iron Man Mini Marathon 2013 เพื่อหารายได้ช่วยเหลือและสร้างความแข็งแกร่งให้กับผู้ด้อยโอกาสในสังคม ซึ่งมีรายได้รวมจากการจัดกิจกรรม 6 ครั้งกว่า 12 ล้านบาท นำไปมอบให้แก่ 22 องค์กรเพื่อผู้ด้อยโอกาส ณ ห้องสีลม 2 โรงแรมฮอลิเดย์อินน์ สีลม กรุงเทพมหานคร